จ๊ะเอ๋ คุยกันหน่อยไหม เงียบเงียบสงสัยจะง่วงนอน อารมณ์ดีไหมวันนี้ลูก ฮะ นิ่ง แกว่งหางไปมา ดูดิ อารมณ์ดีไหมวันนี้ อารมณ์ดีไหม หยอกเล็ก ขอจับข้างหน่อย เสียงหนู เสียงหนูลูก <laughs> นะนะหมันเขี้ยวเรา กัดแล้ว กัดแล้ว แม่ จ้อง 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 เออ ให้จับแน่ลูก ขอถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อนะลูกเด้อ เด้อ ถ้าง่วงก็ไปนอนซะลูก ถ้าง่วงก็ไปนอนซะ เออ ถ้าง่วงก็ไปนอนซะลูก <laughs> เออ เออมันค่อนข้างแขวเขา แสดงว่านางอารมณ์บ่ดีนั่น ว่าแล้ว นางอารมณ์บ่ดีอีหลี อย่าเด้ จะกินเปียกไหมลูกหึกินเปียกไหม บก กินเปียกไหมลูก กินเปียกไหม กินเปียกไหม ก็เป็นไห้แท้ หึ เป็นไห้แท้ เออ หยุด อย่าเด้มันสิเข้ามาสวบเด้ นั่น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 ว่าแล้ว หยุด อย่าเด้ กัดซะเนาะ พวก อย่านะลูก หยุด อย่านะ เอากัดหน่อยกัดหน่อยกัดหน่อยเออเลี้ยซ้ำนี่พอ เออซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ เอาซ้ำนี่พอกัดซ้ำนี่พอบ่ต้องกัดหลาย ใจเย็นยัง ใจเย็นยัง <laughs> ยัง ยังบ่ทันได้เซา หยุด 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 เอากัดซ้ำนี่พอ กัดซ้ำนี่พอ กัดหน่อยเนาะ กัดหน่อย เออ กัดซ้ำนี่พอ เออ นั่นล่ะ เอาซ้ำนี่พอ บ่ต้องกัดหลาย เออ นั่นล่ะ เอา มันเป็นคันแขวเขา